สวัสดีครับผมโอมนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัท Summit Honda Used Car นะครับสาขาพัฒนาการรถมือ 2 ขายโดยศูนย์ Honda นะครับวันนี้นะครับโอมมีรถมือ 2 สภาพสวยๆจากศูนย์บริการ Honda มาแนะนำนะครับคันนี้จะเป็น Jazz GK นะครับโฉม Minor Change แล้วนะครับ ตัวรุ่นรถนะครับจะเป็น Jazz 1.5 นะครับรุ่น V ตัวรถปี 2018 นะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับลูกค้ามีเครดิตจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับรุ่นนี้ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตามโอมาดูเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ ครับสำหรับ Honda Jazz รุ่นนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับกับกันชนหน้านะครับตัวนี้จะดูได้รับการปรับเปลี่ยนโฉมให้โฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับรวมถึงตัวลายแม็กนะครับจะแตกต่างจากรุ่น V รุ่นก่อนนะครับ สภาพรถนะครับทางโชว์รูมมีการตรวจเช็คมาแล้วทุกคันนะครับลูกค้าสบายใจได้นะฮะของเรามีทีมงานนะครับจากช่าง Honda โดยตรงนะครับในการตรวจเช็ค ดูรอบๆคันกันนะครับสีขาว รถ 5 ประตูนะครับก็ Honda Jazz รุ่นนี้ได้รับความนิยมนะครับ ตัวรถนะครับสภาพเดิมๆเลยนะฮะลูกค้าที่หารถใช้งานอยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องการใช้เงินออกรถเยอะเนี่ยคันนี้นี่ตอบโจทย์นะครับ น้ำมันรองรับได้ถึง E85 นะครับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ iVTEC ประหยัดน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ ตัวเบาะนะครับสามารถพับปรับได้เรียบนะครับตามการใช้งานของลูกค้าเลย นี่นะครับพอเราปรับเบาะพับเบาะเรียบเนี่ย พื้นที่ในการเก็บสัมภาระนี่เยอะมากๆนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ ต้องการนะครับซื้อไปนะครับแล้วต้องการใส่ของเยอะๆนะครับ ทางศูนย์บริการนะครับตรวจเช็คแล้วก็ปรับสภาพให้ทุกคันลูกค้ามั่นใจในคุณภาพรถได้นะครับ กุญแจ smart keyless นะครับ ล็อกรถหรือว่าเวลาเปิดรถก็แค่เอามือเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับผมสตาร์ทให้ดูครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ ปีนะครับก็จะเป็น push start แล้วครับ เลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 91,951 กิโลครับ หน้าจอวิทยุนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับตัวโทรศัพท์ของเราได้นะครับเชื่อมต่อง่ายนะครับเวลารับสายวางสายนะครับ ก็เสียงก็จะออกที่ลำโพงตัวรถนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ เป็นรถเล็กนะครับ ที่ดูแลรักษาง่ายนะครับประหยัดน้ำมันครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Honda Jazz GK คันนี้นะครับสามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม Summit Honda สาขาพัฒนาการนะครับอยู่บริเวณปากซอยพัฒนาการ 30 กรุงเทพมหานครครับ รถทุกคันนะครับเป็นรถที่ขายผ่านโชว์รูม Honda ทุกคันนะครับมีมาตรฐานการตรวจเช็คนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยทางศูนย์บริการมีไฟแนนซ์บริการมีไฟแนนซ์รองรับให้ลูกค้านะครับลูกค้าเตรียมเอกสารนะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับแล้วก็สลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือค้าขายเนี่ยก็สามารถเตรียมเอกสารนะครับตัวสัญญาเช่านะครับหรือทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์เนี่ยมาจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะครับที่ศูนย์บริการนะครับไม่มี เก็บค่าธรรมเนียมในการจัดไฟแนนซ์นะครับ บริการให้ฟรีนะครับ ลูกค้าก็ สามารถเช็คเครดิตก่อนได้ทุกคันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 1334 นะครับ หรือเบอร์มือถือ 0943254466 นะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ยังไงก็ ขอฝาก Honda Jazz GK สวยๆ คันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ คันหน้ามีรถอะไรเข้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยวโอมจะลงให้ชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ